สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะพาไปรู้จักกับตำนานผีไทยค่ะ ผีตัวแรกที่จะนำมาเล่าให้ฟังนี้มีชื่อเรียกว่าผีโขมด โขมดเป็นผีที่มีชื่อเรียกมาจากภาษาเขมร มีความหมายว่าผีทั่วไป คนไทยจัดให้ผีโขมดอยู่ในกลุ่มเดียวกับผีกระสือและผีกระหัง มีการอธิบายลักษณะของผีโขมดเอาไว้ว่า เป็นผีที่มีแสง เรืองวาวในเวลากลางคืนทำให้คนที่พบเจอหลงผิด คิดว่าเป็นคนถือคบไฟ หรือจุดไฟอยู่ข้างหน้า แต่เมื่อเข้าไปใกล้แสงไฟก็จะหายไป สำหรับชาวล้านนาเชื่อว่าผีโขมดเป็นชื่อเรียกของผีป่าที่ออกหากินในตอนกลางคืน จะมีเพียงแสงไฟให้มองเห็นเป็นระยะคล้ายกับผีกระสือ แต่มีความแตกต่างกันในเรื่องของแสงไฟ ผีกระสือ แสงไฟจะสว่างนวลเขียวเหมือนกับแมงคาเรือง ส่วนผีโขมดนั้นแสงจะมีลักษณะเป็นสีเหลืองแดง การปรากฏกายของผีโขมดจะไม่มีรูปร่างที่แน่นอน เมื่อยามปรากฏกายคล้ายกับดวงไฟกลมส่องแสงวับแวม มักพบเห็นบ่อยในชนบทที่ชื้นแฉะ เช่นบึงหรือหนองน้ำ ผีโขมดล่องลอยไปเรื่อยโดยไม่ทำร้ายมนุษย์ และไม่เข้าสิงสู่คนเหมือนกับผีประเภทอื่น บางคนเชื่อว่าผีโขมดมีรูปร่างหน้าตาที่น่ากลัว แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันที่ชัดเจนว่ารูปลักษณ์ที่แท้จริงของผีโขมดนั้นเป็นแบบไหน ทำให้คนทั่วไปยังคงเชื่อกันอย่างฝังหัวว่า ภาพลักษณ์ของผีโขมดก็คือลูกไฟที่ปรากฏตัวให้เห็นในตอนกลางคืน การปรากฏตัวลอยไปลอยมาเฉยๆของผีโขมด คล้ายกับฮิโตะดามะ ดวงไฟวิญญาณตามความเชื่อพื้นบ้านของชาวญี่ปุ่น ซึ่งมีลักษณะเป็นดวงไฟสีฟ้าหรือสีเขียว ลอยไปลอยมา มีหางของดวงไฟที่ยาว เชื่อว่ามันสามารถเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นแมลงปีกแข็งสีดำ หรือถ่านหินจำนวนนับไม่ถ้วน หากลอยเฉียดเข้าใกล้พื้นดิน เชื่อกันว่าฮิโตะดามะเกิดขึ้นจากดวงวิญญาณโชคร้าย ที่ไม่สามารถพบกับความสุขสงบหลังจากที่เสียชีวิต จนกระทั่งกลายสภาพมาเป็นดวงไฟผีดังกล่าว การหลอกหลอนของผีโขมดจะมาในแนวหลอกลวงซะมากกว่า เพราะว่าผีโขมดมักจะปรากฏตัวหลอกคนที่เดินทางในตอนกลางคืน ด้วยแสงไฟทำให้เข้าใจผิดว่ามีนักเดินทางคนอื่นกำลังถือคบไฟ หรือมีคนกำลังก่อกองไฟอยู่ด้านหน้า แต่ถ้าหากหลงเชื่อแล้วเดินเข้าหาแสงไฟ ผีโขมดก็จะหายวับไป แล้วโผล่มาอีกครั้งเป็นดวงไฟหลายดวง ล้อมรอบทั้งด้านหน้าด้านหลัง หรือไม่ก็หลอกล่อให้หลงทางด้วยความเข้าใจผิด สาเหตุที่ทำให้เกิดผีโขมดขึ้นยังคงเป็นปริศนาคลุมเครือ และไม่มีความชัดเจนเหมือนกับผีประเภทอื่น โขมดเป็นผีที่เหมือนกับการเกิดขึ้นมาโดยไร้เหตุผล และปรากฏกายเป็นลูกไฟให้เห็นกันแบบไม่มีที่มาที่ไป แต่ผีโขมดก็ถูกกล่าวถึงในตำนานต่างๆมาเนิ่นนานแล้วเช่นกันค่ะ เช่นในตำนานการสร้างโลกและการกำเนิดเทพเทวดาของอินเดีย กล่าวถึงครั้งที่พระอิศวรทรงสร้างโลกนี้ขึ้นมา พระองค์ได้นำหัวผีโขมดจำนวน 12 หัว ห่อด้วยผ้าดำ บางตำนานก็กล่าวว่า พระองค์นำหัวผีโขมดไปบดละเอียด กลายเป็นผง แล้วจึงนำมาห่อด้วยผ้า จากนั้นทำการประพรมด้วยน้ำทิพย์ ก่อกำเนิดกลายเป็นพระราหู และในบางตำนานก็ได้กล่าวถึงพระราหูเอาไว้ว่า เป็นเทพกึ่งอสูรที่มีร่างกายท่อนล่างเป็นงูและปลา หางงูแยกออกเป็นหัวผีโขมด2หัว เชื่อกันว่าอาหารโปรดของผีโขมดนั้น ชื่นชอบอาหารประเภทเนื้อสัตว์ อย่างเช่นปลาเป็นต้น สำหรับการบันทึกการพบเห็นผีโขมดนั้น ส่วนใหญ่ก็มาจากคำบอกเล่าของพระธุดงค์หลายองค์ที่ได้เดินทางไปในป่า แล้วพบกับผีโขมดเข้า เช่น หลวงปู่หลิวปนโก แห่งวัดไร่แตงทอง ที่ได้พบกับผีโขมด และถูกบังตาลวงให้ลงบ่อจระเข้เป็นต้น แม้ว่าผีโขมดจะเป็นหนึ่งในผีไทยที่ดูเหมือนไม่ค่อยมีความสำคัญสักเท่าใดนัก และไม่ได้มีความน่ากลัวสุดเฮี้ยน ชวนให้ขนหัวลุกเหมือนกับผีไทยตนอื่น แต่ผีโขมดก็ปรากฏตัวให้เห็นในตำนาน ในคำทำนายที่เกี่ยวกับวันสิ้นโลก การสร้างโลก และลุกขเทวดาหลายครั้ง บางทีผีโขมดอาจเป็นสัญญาณที่คนส่วนใหญ่ยังตีความหมายในการปรากฏตัวของผีโขมดไม่ออกเท่านั้นเอง มองในทางวิทยาศาสตร์แล้ว ผีโขมดก็คือก๊าซมีเทน กลางท้องนาหรือว่าชายเลน ที่เกิดจากซากพืชซากสัตว์เน่าทับถม แล้วก็วันดีคืนดี มีความร้อนมาแยงให้เปลวไฟลุกวาบขึ้นมา ทำให้คนที่พบเห็นตีความกันไปเองว่าเป็นผี คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร หรือว่าเคยพบเจอผีโขมดที่ไหน ก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะคะ คลิปหน้าจะเป็นตำนานผีไทยตนไหน ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้รับชมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ